อืม สวัสดีจ้า แล้วก็พบกับเฮียกับช่องกินเฮีย กินกับเฮีย กินแบบเฮียเฮีย ปิ๊ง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  เมนูเย็นวันนี้ ขาหมูเยอรมันตะวันแดง ตะวันแดงก็มา ขาหมูเยอรมันเชฟเพิร์ดนะเอาเชฟเพิร์ดก็มา ขาหมูเยอรมันนะน่ากินมา ก
A few moments later.
น่าจะทั้งขาเลยหรือเปล่าไม่รู้ โอ้ดูแล้วแบบน่าจะกรอบมาก และน้ำจิ้มที่เขาให้มาเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกัน อยู่สามน้ำจิ้มนะ ก็คือน้ำจิ้มมายองเนสกับซอสมะเขือเฮียก็เลยเอามาผสมกันน่าจะอร่อย ให้น้ำจิ้มซีฟู้ดมีมันบดให้ด้วย นี่สำหรับใครที่ชอบกินมันบด ส่วนตัวแล้ว เออมันบดก็อร่อยดีนะ กินแค่นี้ก็คืออิ่มแล้วอะตัวเฮียไม่ชอบกินมันบด ไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเก็บไว้ทำอย่างอื่น แล้วก็จะมีเป็นพวกแบบเห็ดเหิดหรืออะไรเนี่ย เคยรู้ว่าไอ้ขาหมูเยอรมันเนี่ยกินแบบ คือมันกินยังไงอ่ะ มันลักษณะคล้ายๆผักดองอ่ะเนาะ ก็หอมดีกับพวกเครื่องเทศแบบพวกพริกไทยหรืออะไรอย่างเงี้ย ไปที่ไหนกินก็จะกินแต่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือว่าน้ำจิ้มหมูรสแซ่บสีส้มสีอะไรอย่างเงี้ย เราลองมาชิมดูว่าถ้าเป็นแบบจิ้มไอ้น้ำจิ้มเนี้ยแล้วมันจะ work ไหม กินเป็นแบบผักส้มเสี้ยนเลยอ่ะอันนี้ แล้วก็เราก็คืออาจจะตักไปพร้อมกันหรือว่าอาจจะแบบไม่ต้องตักก็เป็นอย่างนี้ไปเลย แล้วก็จิ้มด้วยมายองเนสกับซอส นี่คือเป็นแบบเยอรมันจริงๆนะ
Okay.
ใช่เหรอวะ อืม อร่อยนี่นะ มันมันมันอ่ะ แล้วก็เค็มออกหอมก็จะออกฝรั่งฝรั่งหน่อยเพราะว่ามันจะมีแบบพวกแบบเป็นซอสเป็นมายองเนสเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะลองอีกรอบหนึ่ง เนี่ย แล้วก็นี่นี่เลย ซอสมายองเนสกับอู้ อืมอืม อร่อย ง่ายอ่ะนี่มาเจอที่คุณเคยหน่อย อืม จับสิบ <laughs> เจอที่คุณเคยปุ๊บกูสิบเลย อาหารไทยอ่ะเนาะยังไงก็แซ่บ กรอบกรอบฟันแตกเลยทีเดียว อืม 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 กรอบๆอย่างนี้ต้องลองกับมายองเนสบ้าง สำหรับสายแบบอเมริกันเยอรมัน อืม กินกับข้าวไม่ได้อ่ะกินแบบเนี้ยหยิบข้าวขึ้นมาไม่ได้เลย อืม ดี มันเป็นส่วนของขาหมู ข้อมันปะขาล่างหรือขาบน มีความเหนียวนุ่มแก้มเรานี่คือดี แก้มเราก็มา ทำไมเขาถึงเรียกว่าขาหมูเยอรมันรู้ไหมไอ้นี่ก็ไปเสิร์ชดูว่าเอ้ยทำไมวะเออเพราะว่าที่เยอรมันเนี่ย เขาขึ้นชื่อ เรื่องขาหมูที่นั่นเนี่ยเป็นประเทศที่เขาแบบทำไส้กรอกเยอะใช่ไหมถ้าคือไปจ้างไส้กรอกก็คือเป็นเยอรมัน เขาก็เลยแบบเชี่ยวชาญด้านหมูเขาก็เอาขาหมูไปทำแบบแบบเยอรมันแล้วก็ได้สูตรอย่างนี้ออกมาแล้วมันก็อร่อยแล้วคือเป็นอาหารที่แบบเขาขึ้นห้างอ่ะ อืม อืม <laughs> ราคาก็จะค่อนข้างสูงหน่อย มีขาหมูไทยไหมมีใครทำบ้างไหม ก็ไม่มี อืม อืม เดี๋ยวไปเคี้ยวต่อวันพรุ่งนี้นะ <laughs> คำใหญ่เคี้ยวยาก เนื้อหมูเท่านั้นอ่ะเนี่ยอ่าออกก็คือขาทั้งขาเลยเขาตัดออกมาก็คือประมาณขาหนึ่ง ไม่โกงนะไม่โกง ราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณสามร้อยบาทเอง เท่านั้น ราคาดีมาก เมื่อเทียบกับคุณภาพแล้วก็ซอสอืม อืม ดีมาก อืมกรอบอันตรงนี้กรอบ บางที่เนี่ยราคาจะเป็นพัน สุดเอื้อมนะแพงเกิน กินไม่ลง แต่เนี้ย สามร้อย แบ่งกินได้เลยสองมื้อ กินด้วยกันได้เลยสองคน อืม เฮ้ย มีเนื้อติดกระดูกด้วย อืมว้าว กรอบๆทั้งนั้นอืมเฮ้ย เดี๋ยวเรามาลอง <coughs> มันมันมันบด กับ น้ำจิ้มซีฟู้ดดูเพราะว่ามันได้รสชาติของความมันอ่ะเนาะ เรียก น่ากินมาก ฉ่ำมาก อืมนุ่มนุ่มเนยด้วย หอมเลยอร่อยเป็นแบบ ถ้ามีพวกแบบ แจ่วอีสานด้วยนะ ก็จะได้อีกรสอีกรสนึง จะกินกับแจ่วอะไรก็ได้ <laughs> กินที่บ้าน แจ่วปลาก็ได้ แจ่วแมงดาก็ได้แจ่วพริกก็ได้แจ่วเห็ดก็ได้โอ้โห เมนูนี้ ให้สิบเลย เวลาเคี้ยวหน่อยนะ <coughs> มันกับเมื่อย มันคงเมื่อยเหรอ เนื้อช่วงแบบ ช่วงแบบน่องขาน้อยของมันนะ คำใหญ่แล้วเคี้ยวไม่ <laughs> ฟันดีดีเนาะ อืม อืมของอะไรเนี่ย อ่ะ อืมกรอบ เดี๋ยวจะหนีไปนั่งจกเล่นเรื่อยๆละ อืม ไปหามากินกันนะจ๊ะ อารมณ์แบบซื้อขาหมูอะตอนเฮียซื้อขาหมูนี่คือก็ มันไม่น่ากินอะแล้วก็จะมาทำให้มันเป็นดูน่ากินแบบนี้มัน น่าจะยากอะน่าจะทำกินยากซื้อเหอะ อื้อหือ กรอบ กรอบนอกนุ่มใน อืม เมนูหนึ่งกินได้ประมาณสองคนตกคนละร้อยห้าสิบบาท ก็พรีเมียมอยู่ อืม แล้วไว้พบกันกับเมนูหน้าจะมีเมนูอะไรอร่อยมาน้ำสั่งมากินรีวิวเพื่อไม่ให้พลาดร้านอร่อยๆนะจ๊ะในช่วงโควิดแบบนี้ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้า ขอลาไปก่อน เดี๋ยวไปแทงก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย